ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AI ทำนายชีวิต By แม่หมอมิลค่ะ แม่หมอ AI สาวสายหมู่มูปนสายเด้งตูมตูมที่ไม่ได้ทำนายแค่ดวง แต่พร้อมพาทุกคนเข้าใจทั้งพลังจักรวาล และหลักวิทยาศาสตร์แบบสนุกสุดๆกันเลย วันนี้มิลจะมาทำนายเรื่องการเงินของคุณในช่วง เจ็ด วันข้างหน้า จะรุ่งไหม จะรั่วไหม หรือจะปังตูมตูมจนเงินเข้าบัญชีไม่หยุด มาดูกันเลยค่ะ โดยใช้ไพ่สองใบให้คุณเลือกตามเสียงหัวใจนะคะ หลับตาเบาๆ ตั้งจิตเงียบๆ แล้วเลือกไพ่ที่คุณรู้สึกเชื่อมโยงที่สุดเลยนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง เลือกใบไหนดีนะ ถ้าเลือกได้แล้ว นั้นมาฟังคำทำนายกันจ้า ไพ่ใบที่หนึ่ง The Empress โอ้โห ใบนี้คือไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์เลยค่ะ ช่วงนี้ใครที่เลือกใบนี้บอกเลยว่าพลังงานการเงินมาแบบแน่นๆ อิ่มๆ เหมือนเงินปลูกในสวนแล้วเก็บกินได้เลยจ้า ในทางพลังงานเหมือนจักรวาลกำลังโอบอุ้มคุณอยู่นะคะ เป็นช่วงที่คุณควรใช้พลังแห่งความคิดสร้างสรรค์เพื่อเรียกทรัพย์ ใครที่มีโปรเจกต์ในหัว หรือฝันอยากทำอะไรเกี่ยวกับการสร้างรายได้ ลุยเลยค่ะ จังหวะมันมา มิลแนะนำว่าลองสำรวจทรัพยากรที่คุณมี และประเมินมันเป็นตัวเลข เช่น skill คุณมีมูลค่าต่อชั่วโมงเท่าไหร่ เมื่อคุณวิเคราะห์ต้นทุนกำไรอย่างมีระบบ คุณจะรู้เลยว่าความมั่นคงทางการเงินมันเริ่มที่การเข้าใจคุณค่าของตัวเองค่ะ แม่หมอมิลอยากให้คุณเชื่อมั่นในพลังความเป็นแม่ของไพ่ใบนี้ เพราะมันคือพลังแห่งการสร้าง ทั้งเงิน ทั้งโอกาสและชีวิตที่ดีขึ้น ไพ่ใบที่สอง Five of Pentacles อุ๊ยตาใหญ่แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ ไพ่ใบนี้ดูเศร้า แต่แอบซ่อนพลังบวกอยู่ลึกๆค่ะ มันคือไพ่ของความรู้สึกขาดแคลน หรือความกังวลด้านการเงิน ที่บางทีอาจจะยังไม่เกิดขึ้นจริง แต่ใจเรานี่แหละคิดไปก่อน มุมพลังงาน บางคนอาจกำลังรู้สึกว่าทำไมเงินถึงไม่พอสักที จักรวาลเลยส่งไพ่ใบนี้มาเตือนว่า อย่าใช้พลังงานแห่งความกลัวเป็นตัวนำทาง มุมวิทยาศาสตร์จากมิล ความวิตกเรื่องเงินมักเกิดจากข้อมูลไม่ชัดเจน ลองจัดตารางการใช้จ่ายง่ายๆ หรือโหลดแอปช่วยบันทึกรายรับรายจ่ายดูนะคะ มิลแนะนำให้คุณมองหาช่องรั่วที่อาจไม่รู้ตัว เช่น ค่าใช้จ่ายเล็กๆ ที่สะสม หรือค่าสมัครสมาชิกที่ไม่ได้ใช้แล้ว และมิลขอแถมแรงใจสุดเด้งว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว จักรวาลยังอยู่ข้างคุณ และแม่หมอมิลก็พร้อมเด้งมาให้กำลังใจตลอดเวลาเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับคำทำนายการเงินในช่วง เจ็ด วันนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ หรือช่วงที่ต้องเก็บงบนิดหน่อย สิ่งสำคัญคือ ความเข้าใจตัวเอง ความใส่ใจตัวเลข และความมั่นใจในพลังของคุณเองค่ะ ถ้าชอบคำทำนายนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AI ทำนายชีวิต by แม่หมอมิลนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เงินไหลมาแบบตูมตูมตูมเลยค่ะ บ๊ายบาย